สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ กับห้องเรียนนาฏศิลป์ by ครูปิ๊กนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะสำหรับวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องอะไรนั้น ตามมาเลยค่ะ และเรื่องที่เราจะได้เรียนในวันนี้นั่นก็คือฟ้อนเงี้ยวค่ะ ฟ้อนเงี้ยวจะเป็นการแสดงของภาคไหน มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มาดูกันนะคะ ฟ้อนเงี้ยวมีถิ่นกำเนิดมาจากชาวไทยใหญ่ในรัฐฉาน สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา และได้เข้ามาในคุ้มเจ้าหลวงผู้ครองนครเชียงใหม่ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าฟ้อนเงี้ยวเป็นการแสดงของภาคเหนือนั่นเองค่ะ โดยมีพระราชชายาเจ้าดารารัศมี เป็นมเหสีในรัชกาลที่ 5 ได้ให้นางหลงบุญจูหลง ครูผู้สอนในคุ้มเจ้าหลวง ปรับปรุงรูปแบบการแสดงขึ้นมาใหม่ ต่อมานางละมุนยมคุปต์ผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นครูผู้สอนในคุ้มเจ้าหลวง จึงนำท่ารำการถ่ายทอดจากคุ้มเจ้าหลวง มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษาของกรมศิลปากรทำให้การแสดงชุดนี้เป็นอีกการแสดงชุดหนึ่งของกรมศิลปากรจนถึงปัจจุบันค่ะ และนี่ก็คือภาพของบุคคลทั้ง 3 ท่าน ภาพทางด้านซ้ายคือรัชกาลที่ 5 ภาพกลางพระราชชายาเจ้าดารารัศมี และภาพด้านขวา ครูละมุนยมคุปต์ค่ะ และนี่ก็คือเนื้อร้องของเพลงฟ้อนเงี้ยวนะคะ ความหมายของเพลงฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนเงี้ยว เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนืออย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ มีเนื้อหาแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับเทพยดา และความศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยท่วงท่าในการร่ายรำจะมีความสัมพันธ์กับเนื้อเพลงค่ะ การแต่งกายสำหรับเพลงฟ้อนเงี้ยว แต่งกายในชุดผู้หญิงล้วน หรือชายหญิงก็ได้ค่ะ ส่วนในการแต่งกายนั้นจะมีทั้งแบบชาวเขา และแบบฟ้อนเงี้ยวที่กรมศิลปากรประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ แต่ที่น่าสังเกตของการแสดงฟ้อนเงี้ยวนั่นก็คือ ผู้แสดงจะถืออุปกรณ์อย่างหนึ่งในมือทั้งสองข้าง นั่นก็คือกิ่งไม้ค่ะสำหรับเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงฟ้อนเงี้ยวนะคะ เราจะใช้วงปี่พาทย์ในการบรรเลงค่ะ ซึ่งวงปี่พาทย์นี้ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีดังนี้ค่ะ ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ กลองทัด ตะโพน ระนาดเอก และฉิ่งค่ะ และนี่ก็เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเพลงฟ้อนเงี้ยว ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ สามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ